สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับครูจอยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูจอยจะสอน รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ วันนี้ครูจอยจะพามาเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้ว่าแต่ละวันที่นักเรียนทานอาหาร นักเรียนทานอาหารครบ 5 หมู่ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเราไปฟังเพลงอาหารหลัก 5 หมู่กันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร และธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุณล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่ว มาโคช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงอาหารหลัก5หมู่เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจำได้กันไหมเอ่ยถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวครูจอยพาไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มกันที่หมู่ที่1ค่ะหมู่ที่1นะคะจะมีอาหารประเภทเนื้อนมไข่แล้วก็ถั่วค่ะ สารอาหาร หมู่นี้นะคะจะให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะต่อไปหมู่ที่2ค่ะ จะเป็นอาหารประเภทข้าวแป้งเผือก และน้ำตาลนะคะซึ่งสารอาหารประเภทนี้นะคะจะให้คาร์โบไฮเดรตนะคะทำให้ร่างกายของเรามีพลังค่ะ ค่ะต่อไปนะคะหมู่ที่3ค่ะจะเป็นอาหารจำพวกผักต่างๆนะคะจะมีผักทั้งสีเขียวสีเหลืองนะคะผักสีเหลืองก็จะเป็นฟักทองนะคะส่วนผักสีเขียวจะเป็นคะน้าแตงกวาหรือผักบุ้งนะคะค่ะอาหารจำพวกหมู่ที่3นะคะจะให้สารอาหารจำพวกเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะจะให้วิตามินแก่นักเรียนค่ะต่อไปหมู่ที่4นะคะเป็นผลไม้ค่ะผลไม้ยกตัวอย่างเช่นแตงโม ฝรั่ง กล้วยนะคะสารอาหารจำพวกนี้นักเรียนต้องรับประทานกันด้วยนะคะต่อไปหมู่สุดท้ายค่ะหมู่ที่5นะคะหมู่ที่5คือไขมันต่างๆนะคะอย่างเช่นไขมันจากเนื้อสัตว์ไขมันจากน้ำมันพืชแต่นักเรียนก็ควรบริโภคให้เหมาะสมนะคะ ซึ่งในหมู่ที่ 5 นี้นะคะ จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ครูจอยพาทบทวนไปแล้วทั้ง 5 หมู่ นักเรียนจำได้กันไหมเอ่ย ถ้ายังจำไม่ได้ ลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวก่อนจบนะคะ เดี๋ยวครูจอยพาร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเปลือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายที่เป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูจอยมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากกันทุกอาทิตย์เลย วันนี้นักเรียนหลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปเลือกหมู่อาหารหมู่ไหนก็ได้นะคะ แล้ววาดรูปส่งครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูจอยก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย